นี่ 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 สวัสดีค่ะ ดูผลงานกันดีกว่า ม่วงมุดหรือว่ามุดม่วงเนาะ ปอก ปอกใส่ตู้เย็นไว้ได้จ้ะ ใส่ ปอกใส่ตู้เย็นไว้ทาน เนื้อเหลืองมากเลย เนื้อเหลืองนี่หวานมาก หวานอร่อยกินแล้วชื่นใจอ่ะ ผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะ ผลไม้ตัวนี้ปลอดสารพิษนะ เขาให้สุก เขาให้เป็นตามธรรมชาติ ปุ๋ยก็ไม่ใส่นะ ยาไม่ฉีดปุ๋ยไม่ใส่ และมันไม่มีทุกบ้าน หนึ่งตำบลมีสักสิบต้นอะไรประมาณนี้ ไม่เยอะ ไม่เยอะจ้ะ เป็นผลไม้ที่มีไม่เยอะหากินยาก เขาเรียกม่วงม่วงมุด เวลาปาดก็ปาดอย่างนี้นะจ๊ะ ปาดฝางลูกจ้ะ เพราะว่าเนื้อมันเป็นเส้น ปาดใส่ตู้เย็นไว้กินอ่ะ แช่เย็นๆกินชื่นใจ มีดคมๆปอกง่ายอ่ะ น้ำล้างมือ น้ำไว้ล้างมือ ปอกสักสามลูกนี้งอมไหมจ๊ะ งอมเนื้อจะเหลืองมาก เนื้อจะเหลือง เหลืองเข้มงอม เนื้อจะหวานมาก เสียงรถดังมากบ้านสารถเยอะ ติดถนนเนาะ ไม่รู้จะทำตรงไหน ให้ทำหน้าบ้านหลังบ้านทำไม่ได้รกป่าป่า ยุง นี่ลองปอกอย่างนี้ดูตามหลักมันต้องปอกเวียนอย่างนู้นนะ ยังมียางเยอะเลย ขนาดสุกงอไม่ยางยังเยอะ อืม เหลืองไหม เหลืองพอไหมใส่ไว้ในนี้ก่อน ลูกนี้สุกไม่จัด แต่ก็สุก แต่ไม่งอม ปอกอย่างนี้ ปอกอย่างนี้จะปอกง่ายกว่า ปอกเวียนอย่างนี้จะปอกง่ายกว่าอย่างนู้นจ้ะ ม่วงมุดม่วงมุดม่วงมุด ไอ้ลูกเนี้ยระนองเยอะมากระนองเยอะชุมพรอะไรไม่ค่อยมีนะระนองพังงาจะเยอะเพราะว่านะ ตะ วัน ตะวัน ลูกนี้งอ อืม มันจะเป็นอย่างนี้ถ้างอมาข้างในเหมือนจะเป็นเหล้า จะหวานมากอย่างเงี้ย ลูกนี้งอมมาก นกนั้นไม่กล้าร้องเลยสาร้องทีเดียว มันกลัว <laughs> เยอะนะนกกาเหว่านี่เยอะจริงๆ มันเที่ยวไข่ในรังนกอื่นน่ะ และมันทำลายไข่ทำลายลูกอ่อนเขาหมดเลย ไอ้ไอ้นี่ก็ เป็นพวกปรสิตเหมือนกันนะนกเนี้ย เกาะคนอื่น อืม เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอล้างมือเนาะ น่ากินไหม นี่เม็ดมัน